เด้อเด้อแดงเด้อเด้อแดงเด้ออีมาลึงตึงติงตึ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 งอีมาลึงตึงตึง อีมาลึงตึงตึง ตึงอีมาลึงตึงตึง ตึงอีมาลึงตึงตึง ตึง ตึงโอ้ยกบหน่อย ตึงอีมาลึงตึงตึง ตึงอีมาลึงตึงปก
สวัสดีค่ะ
ตึงอีมาลึงตึงปก ปกอีมาลุกตกไอ ตึงอีมาลึง
อิหยังลูก คือหัวคักแท้
ตึงอีมาลึงตึงตึง
<chuckles>
ตึงอีมาลึง ปกมาลุกปกตึงเอาไป
<laughs>
ไปแนวนั้น ตึงอีมาลึงตึงตึง ตึงอีมาลึงตึงปก
สวัสดีค่ะ
ปกตึงปกตึงปกตึง
สวัสดีเอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ปกตึงปกตึง
เข้ามาแล้วก็กดไลก์กดแชร์ด้วยจ้า
ดึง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 เด้อเด้อเออดึงเด้อดึงเด้อ
เล่นกับยายทวดเป็นแล้ว แม่นจ้ะ เพิ่นเป็นสาวแล้วเดะ
เอา เออเด้อดึงเด้อ
สวัสดีค่ะ
อะตึงตังตึงตะตึงตะตะตึงตะตึงตะตึงตะ จะ ตึง ตึงเอาไป ไอ้คือไปแนวนั้นลูกฮะ ตึงอีมาดึงตึงตึง ตะตึงตึงตึงตะตึงตะ
สวัสดีค่ะป้าแจ๋ว
เอาไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีป้าแจ๋วจ้ะ
เอา
สวัสดีคนสวยสวัสดีค่ะ
เอา
สวัสดีจ้ะป้าหลานและยายทวด
เอามันว่านี่
สวัสดีค่ะ
มันว่านี่ ตึงอีมาลึงตึงตรง จะตึงตะตึงตะ ตึงตะตึงตะตึงตึง ตึงตะก็ตึงตะตึงปก เอาไว้ไปสั่น อันนี้ไปยังสั่น ตึงอีมาลึงตึง ตึงอีมาลึงตึงปก ตึงอีมาลึงตึงตึง ตึงตะตึงตะตึงตึง ตึงตะตึงตะตึงตึง ตึงตะตึงตึง
<laughs>
ตึงตะตึงตะตึงเอาไว้
สาวมักเต้นเว้ย
ไปสั่น ฮะ ตึงอีมาลึงตึงปก ปกอีมาลุกปกตึง เอา
<laughs>
ตึงอีมาลึงปะเอาไว้ ตึงเอา ตึงอีมาลึงปึงปะ เอาจะไปไปมั้ง
เพิ่นอยากเอาคอหัวเพิ่นนั่นแหล้ว
เดี๋ยวจะเคาะตึงอีมาลึงตึงจะ
<laughs>
จะอะไรยะตึงตุงเอาตึงอีมาลึง
ป้าอ้วนบ่ทันได้มาจ้า
ปะมาละตึงปง ปงอีมาลงปงเป๊ะเอาไว้
สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซีทุกท่านนะคะอื้อ
มาลงปง ปง
อื้อ
จะตึงปง
<laughs>
จะตึงปงจะเอาไว้ เอาไว้ไปเอาไว้มันไปไหน อาจะตึงตึงเอาจะตึงตึงไว้เนี่ย เมื่อว่าจะตึงตึงไงจะเอาจะตึงตะตึงตะตึงตึง ตะตึงตะตึงตึง
<laughs>
ตึงตะตึงตะตึงตะ ตึงตะตึงตะตึงตึงตะตะเอา เอาขึ้นไปใส่
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เอามาโปะเอามาโปะ เอามาโปะไอ้ตัวไหม เอา โอ้ ใส่พุง ใส่พุง ใส่พุงไง
หนูสวัสดีค่ะเราเริ่มสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะนี่รู้ไว้
สวัสดีค่ะ
พอแล้วพอแล้ว
อ่ะชุดโกโกวาอะโกโกวา โกโกวาที่หนูอยากได้อะโกโกวาที่หนูอยากใส่ อะโกโกวาที่หนูอยากได้ <laughs> สาวโกโกวาอะโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่ <laughs> อะชุดโกโกวาอะโกโกวา
เอา แป้งสั่นลูกเด็ดเด็ด ลูกเด็ดเด็ด
เอาหนูป่ามัดผมให้บ่ซ้ำกันสมลูก อันนึงอยู่สูงอันนึงอยู่ต่ำตัวน่ะ
เอา
เต้นโชว์ยายทวดว่าซั่น
เอาเอา เอา เอาเดินนะเดินไป
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านอ่ะอ่ะชุดโกโกวาหนูเรียกว่าแม่นผู้ว่าผู้ใดตึงแม่นผู้ว่าผู้ใดตึง แม่นผู้ว่าผู้ใดตึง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 
เอาเอาเอา
แด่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 ให้กอดน้ำแน่ใดบ่ ใจบ่ใดอายคือรอแท้นอตึง แม่นผู้ว่าผู้ใดตึงแม่นผู้ว่าผู้ใดตึง
มา
อ้าคนจ๋อยจ๋อย
มามามาตึง ตึงตึงมา
มาหนูมา
เอาขนมมากินได้ไหม เอามามากิน
เป็นผู้ว่าผู้ใดตึง
เอามาเล่นน้ำกัน
ถือไปหาตัวผีไปหาตัวผีเร็ว
เอามาเล่นน้ำกัน
มาถือมาหาตัวเร็วเร็ว เร็ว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 
เล่นน้ำกันเล่นน้ำกันเนี่ย
เอาตัวนี้ไปตากมันจะ
เออไปจับลงใจ เป็นผู้ว่าผู้ใดตึงเป็นผู้ว่าผู้ใดตึง
เอามาดิไหมเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จอยไปตากก่อนนี่
แดดแดดบ่ล่ะ
เพิ่น
เอาไปตากก่อนสวัสดีค่ะ
มามาแม่ลูกว่าแม่มา
โอ้อัน เอาผาเพิ่นจอยผาสีน้ำตาลเพิ่นนั่นเพิ่นมัก
โอ้เพิ่นอยากได้ตัวนี้บ่
เออผาเพิ่น
โอ้ไม่ ว่าเสียไปสั่งหนูสิเอาบ่ลูก
เพิ่นกินนมเพิ่นก็กอดตัวนั้นล่ะ
อ่ะถ้าสั่น เดี๋ยวแม่จอยอันไปตากก่อนเด้อ
บ่ได้
พี่นมหนูหนูพี่นมลูกละ เอานมให้หน่อยจอย สวัสดีป้าแจ๋วคุณยายทวดมาหาหลานน้อยน่ารักจังเลยหนู
ห้าหลาน
อันนี้อะลูกอะ อ่ะถ้าสั่นถ้าบ่ให้ก็อ่ะ
ตะตึงตะตึงตะตึง จักตัวเราตื่นเอาตัวไปสัญญาก็ต่อเอาต่อไป มาตื่นมาตื่นฉันก็มีโทรศัพท์อยู่นี่จ้ะ
เพื่อนยายเคยมีโทรศัพท์อยู่เลยนะ
ตะ ตะยะ ตะ
เป็นผู้ว่าผู้ใดตึง เป็นผู้ว่าผู้ใดกินนมแล้วบานเนี่ย
ว่าจะไปตากไปตากซ้ำมาดิ อุ้ยคนสวย
เรียกเรียกตากอะไรจอย
โทรศัพท์อยู่นี่นี่
จ้า ให้เราเอาไปสัก ตอนนี้แม่ยกมาเจอ
เออแม่นอยู่
โทรศัพท์อยู่นี่โทรศัพท์อยู่นี่ สิบโมง อีก อีกสองนาที เออ อีกสองนาทีกว่า
สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ นี่ตากินนมค่ะ ยายทวดมากับสาวจอยบอกเจ้าแม่นจ้า สวัสดีค่ะ ป้าแจ๋วสวัสดีค่ะ
<laughs> ถ่ายรูปหน่อยเด้อ ถ่ายถ่ายรูปหน่อยเด้อ <laughs> ถ่ายรูปหน่อยเด้อ ผู้ว่าผู้ใด เดี๋ยวสิเฮ็ดใหม่เฮ็ดให้เห็นอัน อันนี้ เฮ็ดเห็นแมงล่ำ ผู้ว่าผู้ใดหวยล่ะ
อย่าเปิดเพลงเด้อขอละไลฟ์สด YouTube มันสิตัด นาริตะ
กินอะไร
นาริตะจัง
กินน้ำกัน
กินอะไรคะ กินอะไรคะ
กินน้ำกัน อัดน้ำ มามัมเนี่ย มัมเนี่ยไว้ มัมน้ำกัน มันเด่นกินมาเด้ออันนึงละเด้อ ตกออกไปเก็บมาเสียกัน แต่ว่ามันใส่ยาก
จ้ะ <laughs>
มันหนัก หนักบ่ดี มานอนกินน้องโอ้กุดตูดอยู่บ้าน นอนกองดากุดตูดอยู่พุ่นน่ะเอ้า โอ้ยเว้าพื้นกูสิเว้าก็จะสิบาปซะละวะ
อืม
กูเห็นอยู่ในอันโทรทัศน์มึงเห็นบ่
อิหยัง
อันอัน อันสองขา พุ่งมีสองพุ่งติดกันนะมีสองหน้า
โอ้ยพ่อแฝดนะ
อันมึงเห็นอยู่บ่
เบิ่งอยู่
มันติดกันนั่นหวีผมให้กันอาบน้ำ อุ้ยหวีผมให้กันเสย
นาริตะกินนมค่ะ
โอ้โห มาเติมมาเติม เขาไปเขาไปเซารีสอร์ทบ่
บ่จัก
แต่เขาไปซ้อมได้เมื่อคืนเนาะแม่นบ่
อืม
กูเห็นอันกูเบิ่งซ้อมเอ้าซ้อมกัน
เบิ่งนาริตะ นาริตะจังโอ้หิวข้าวได้กินข้าวอยู่
อ๋อ ไม่เห็นอยู่บ่หมอไก่
เอ๊ะ
บ่ กินบ่
กินอยู่
มันเข้มแม่
สวัสดีค่ะ
มันเข้มอยู่บ่มันเข้มอยู่บ่
นัวเลิกอยู่
จักหน่อย
อืม
โอ
ยุงกัดขานาริตะเนี่ย
้ โอ้มึงว่ามึงว่าเลิกพวกน้ำปลาเยอะลงอีกนิดหนึ่ง
อยากนอนคือ
กินเบิดก็หมกบ่ล่ะ
เบิดอยู่ มึงยุงกัดขานาริตะ
กัดแล้วเนาะ
จอบกัดดีดี
อัน
สวัสดีค่ะ
อันโครงไก่ก็แพงเนาะ
นาริตะจังคนช่วยมาแล้วค่ะ
โครง โครงไก่อันส่ำนี่ล่ะส่ำดักอัน
เอาโซ่ขี้โพน <laughs> เดี๋ยวเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ่ส่ำ บ่ส่ำแข้งนาริตาจ้อยโครงไก่โอ้
ย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊
ไผระวังปักแล้วไว้มันได้น้อย
บ